การทำธุรกิจนายหน้าออนไลน์นะครับ ปัจจุบันนี้เหมาะสมกับใครบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับ กับรายการรอบรู้ออนไลน์ by มิสเตอร์ พี เค นะครับ ครับทุกๆวันอังคารนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผมก็จะมีความรู้และก็สาระดีๆนะครับ มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ครับแน่นอนครับอังคารนี้นะครับ ผมก็จะมีความรู้และก็สาระดีๆนะครับ มาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคย จะเป็นความรู้เกี่ยวข้องกับอะไร และก็สาระความรู้เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปแล้วครับ let's go สวัสดีครับผมมิสเตอร์ พี เค นะครับกับรายการรอบรู้ออนไลน์ by มิสเตอร์ พี เค นะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้นะครับกับคำว่าธุรกิจนายหน้าออนไลน์นะครับเหมาะสมกับคนกลุ่มใดนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นคนที่ชอบสบายนะครับสบายในเรื่องของ ทำงานที่ไหนก็ได้นะครับไม่ต้องเดินทางไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับเพียงแค่เราทำงานอยู่ในโทรศัพท์หรือว่าสมาร์ทโฟนหรือว่าหน้าจอคอมเราก็สามารถทำงานได้แบบสบายๆสองนะครับก็คือเป็นคนที่ชอบหารายได้เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สั่งซื้อสินค้ามาขายนะครับหรือว่าไปเอาสินค้าจากเว็บไซต์จากแอปพลิเคชันนะครับมาโปรโมทขายนะครับเมื่อเราขายได้เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบอยากได้เงินหลายๆก้อนนะครับนอกจากเงินประจำที่งานประจำที่เราทำแล้วนะครับก็อยากจะได้เงินก้อนนี้นะครับมาเป็นรายได้เสริมนั่นเองนะครับนะครับเป็นคนที่ชอบรักอิสระนะครับก็คือเป็นการทำงานแบบอิสระไม่ต้องมีใครมา กดดันนะครับอยากจะทำงานตอนไหนก็ได้นะครับมีเวลาว่างเท่าไหร่แล้วก็ทำตอนนั้นนะครับ มี สองถึงสาม ชั่วโมงเราก็ทำแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องจำกัดเวลาในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะครับเป็นคนที่ชอบบอกต่อนะครับหรือว่าเป็นคนที่ชอบโปรโมทนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวตรงไหนเป็นยังไงร้านค้าอร่อยไหมนะครับร้านนี้เป็นยังไงสถานที่ท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นยังไงนะครับคนคนนี้เป็นยังไงแอปแอปนี้เป็นยังไงนะครับสินค้าตรงนี้เป็นยังไงนะครับนี่ก็คือ เป็นคนที่ชอบใช้แล้วบอกต่อนะครับเพื่ออยากให้คนอื่นได้รู้เหมือนตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับที่ห้านะครับนอกจากว่าจะชอบบอกต่อแล้วก็ยังเป็นคนที่ชอบแชร์นั่นเองนะครับแชร์ location แชร์สิ่งต่างๆที่มันนู่นนี่นั่นนะครับก็สามารถที่จะ เอาแชร์ที่ตัวเองแชร์น่ะไปสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับนี่ก็คือเป็นนายหน้าออนไลน์เนาะประเภทที่หกนะครับเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งนะครับก็คือเมื่อเราทำงานแบบสบายๆนะครับแบบไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใครนะครับเรามีเงินเยอะเราก็สามารถมีเวลาไปช้อปปิ้งนะครับก็คืออยากจะช้อปปิ้งเวลาไหน ก็ไปอยากจะได้สินค้าอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีเงินอยู่แล้วเราก็สามารถมีเวลาว่างไปช้อปปิ้งนั่นเองเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากได้สาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ช่องของผมกดหัวใจกดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่าน โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสาระความรู้ดีๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับด้านล่างเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันอังคารเลยนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์ พี เค นะครับกับรายการรอบรู้ออนไลน์ by มิสเตอร์ พี เค นะครับ ประจำวันอังคารนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่อังคารหน้า อังคารหน้านั้นนะครับจะเป็นความรู้แล้วก็สาระดีๆ เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ก็ขอท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับอังคารนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากินทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.